สามข้อควรรู้เด็กทารกติด HIV ฟังโปรบีเลยค่ะ ข้อแรกก็คือเราต้องรู้ว่าเด็กเนี่ยติด virus HIV จากพ่อแม่ได้อย่างไรค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือตอนตั้งครรภ์ค่ะ อันนี้แหละค่ะ ก็มีสิทธิ์ที่เด็กในท้องเนี่ยจะติดได้แล้ว สาเหตุที่สองนะคะ ที่จะติดได้นะคะ ก็คือช่วงคลอดค่ะ ถ้าแม่มีเชื้อ HIV อยู่ จะมีเชื้ออยู่ตรงช่องคลอดค่ะ ถ้าเราไม่รู้นะคะ เราไม่ได้มีการตรวจเลือดก่อน แล้วคลอดเด็กแบบธรรมชาติ เด็กจะมีสิทธิ์ที่จะติดเชื้อ HIV ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ก่อนว่าคุณแม่เนี่ยมีเชื้อ HIV นะคะ เราก็สามารถที่จะผ่าท้องคลอดได้ คุณหมอก็จะไม่ให้คลอดทางธรรมชาติ ก็จะเป็นการลดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ HIV ไปที่เด็ก สาเหตุที่สามก็คือตอนให้นมบุตรค่ะ ถ้าเราไม่รู้นะ ถ้าเราไม่ทราบว่าแม่เนี่ยมีเชื้อ HIV อยู่ แล้วไปให้นมลูก ลูกดื่มน้ำนมของแม่เนี่ยที่มีเชื้อ HIV ลูกก็ติดเชื้อ HIV ได้ค่ะ นี่คือสามทางนะคะ ที่เด็กทารกเนี่ยสามารถที่จะติดเชื้อ HIV จากพ่อแม่ได้ค่ะ ข้อสองที่ควรรู้ก็คืออาการของเด็กค่ะ ถ้าเรารู้แล้วนะคะว่าเด็กเนี่ยติดเชื้อ HIV ก็จะมีอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ เป็นไปได้ก็คือโตไม่สมวัย โตช้า น้ำหนักน้อย แล้วก็ทักษะการพัฒนาต่างๆนะ ก็จะไม่เป็นไปตามวัยนะคะ จะช้ามาก แล้วก็มีปัญหาทางสมอง อาจจะมีการชักนะคะ หรือว่าประสาทสัมผัสอะไรต่างๆจะผิดปกติไป แล้วก็ป่วยบ่อย มีไข้นะคะ ท้องเสีย แล้วก็ไม่ค่อยตอบสนองต่อการรักษา คือรักษาก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องปอดค่ะ ปอดจะอ่อนแอมากนะคะ ก็จะมีเรื่องปอดอักเสบ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองโตได้นะคะ ข้อสามก็คือเราจะรักษาเลี้ยงดูเขายังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาติดเชื้อ HIV นะคะ คุณหมอก็จะให้ทานยาต้านตั้งแต่แรกคลอดเลย เราก็ต้องให้ยาต้าน virus นั้นกับเด็กนะคะ ตามเวลาทุกวันนะคะ ตามที่คุณหมอสั่ง แล้วก็พาไปพบแพทย์ตามนัดนะคะ เพราะหมอเนี่ยจะต้องคอยตรวจเรื่องเกี่ยวกับ virus เขา แล้วก็ดูเรื่องยาเรื่องอาการแพ้ของเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็อาจจะมีอาการข้างเคียงจากยาได้เช่นเดียวกันค่ะ และเนื่องจากเด็กเนี่ยนะคะ ภูมิคุ้มกันเขายังอ่อนยังเด็กอยู่เนี่ยนะคะ ถ้ามีเชื้อ virus HIV อยู่เนี่ย มันจะมีการดำเนินโรคนะคะ ที่เร็วแล้วก็รุนแรงกว่าผู้ใหญ่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลเรื่องความสะอาดมากๆเลยนะคะ สำหรับเด็กเล็กขนาดนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเด็กเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้รับยาต้านนะ ไม่ได้รับการรักษาแล้วติดเชื้อ HIV เนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสามจะเสียชีวิตก่อนที่อายุจะครบหนึ่งขวบ แล้วก็ถ้าไม่ได้รับยาต้านเนี่ยจะเสียชีวิต ไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่อายุจะถึง สอง ขวบค่ะ แต่ถ้าเกิดได้รับยาต้านตั้งแต่แรก เด็กก็สามารถที่จะเติบโตสุขภาพแข็งแรงดีได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เขารับยาต้านตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็รับอย่างสม่ำเสมอด้วย คราวนี้บีก็มีตัวช่วยนะคะ นี่คือตัวช่วยค่ะ เป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ แบบเจลนะคะ สกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกที่สามารถดูดซึมเข้าร่างกายเนี่ยภายใน สามถึงสิบห้า นาทีนะคะ และนี่คือผลของผู้ที่ทานอาหารเสริมแบบเจลชื่อ umi เพื่อเพิ่ม cd4 นะคะ ก็จะมีผล cd4 เพิ่มขึ้นตามนี้นะคะ อย่างเช่นเริ่มต้นทานเนี่ยมีแค่ สามร้อยแปดสิบแปด นะคะ ทานก็เพิ่มเป็น สี่ร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็เพิ่มเป็น ห้าร้อยยี่สิบ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ที่อยากจะปรึกษาเรื่องการเพิ่มภูมิต้านทานนะคะ ให้เด็กเล็กหรือว่าให้คุณแม่คุณพ่อก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์บีโดยการแอด คิว อาร์ Code นี้นะคะ หรือ Line ID gelhappy นี้มาคุยปรึกษากับบีได้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่อง HIV ค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย